สวัสดีครับ วันนี้ครับต้องเงียบๆหน่อยครับ เฮิน ผมเจอรังต่อครับ เป็นต่อหลวงนะครับ ต่อหลวงตัวใหญ่ๆเนาะไซส์นี่ประมาณ จิกุงนะครับจิกุงจิ้งหรีดนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมหางให้ดูนะครับ อ่านี่ครับอันนี้หน้ารังมันครับ เดี๋ยวสังเกตยังไงครับ แม่มันเริ่มบินเข้าบินออกนะครับ เห็นก็ครับนี่ บินเข้าบินออกครับ เห็นก็ครับนี่ สองตัวสามตัว เดี๋ยวคืนนี้ครับ ผมจะ เอารังต่อนี้ไปเลี้ยงที่สวนนะครับ มาเรามาดูอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่เราจะเอา ต่อวันนี้นะครับ นี่ครับ ถังนะครับ เป็นถัง ห้าลิตร ได้ทำทำการเจาะรู เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนคือ เรารอให้ ค่ำลงนะครับ หมู่ต่องานหรือแม่มันนะครับจะเข้าไปอยู่ในหังเนาะ เราก็รอเวลาที่ แม่มันเข้าไปอยู่ในหังให้หมดนะครับ เราก็ ย่องย่อง เอาขวดเนี่ยครับเอาปลายที่เป็นไม้ไผ่เนี่ยนะครับ เข้าไปเสียบเข้าไปในปากรูมันนะครับ ให้แม่หรือต่องานมันนะครับ เดินผ่านเข้ามาอยู่ใน ในขวดน้ำเนี่ยนะครับ หลังจากที่ เข้ามา เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีตัว ที่มันเล็ดลอดหรือว่าเหลืออยู่ในรังนะครับนี่ครับ เราก็ เจาะขวดไว้อีกหนึ่งขวดนะครับเตรียมไว้ นี่นี่ครับ
คีมไม้ไผ่
เราก็ขอเอาครีมไม้ไผ่นะครับทำเป็นครีมไม้ไผ่เอาใช้ครีมเหล็กไปได้นะครับครีมเหล็กมันแข็งเกินเนาะมันอาจจะเราอาจจะหนีบให้มันตายได้นะครับ เราก็ค่อยๆให้หนีบ ต่อที่เหลือนะครับ เข้ามาใส่ไว้ในขวดนี้นะครับ
ที่สอง ที่สอง
เนี่ยพอ เราคีบไอตัวต่องานหรือแม่มันเซ็ตเก็บไว้ในขวดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็จะขุดเอารังที่มีพญามันออกมาเราไปเลี้ยงต่อนะครับ อันนี้ครับเราขวดตะเกียบนะครับ แทงเข้าไปในปากรูมันครับเอาดินอุดข้างๆไว้ครับ นี่ครับ ต่องานหรือแม่มันนะครับนี่ครับ จะลอด ไม้หันเข้ามาในขวดนะครับ ป้าเอาปะลุก ป้าแม่งเหรอ
เจ้าผมขอดังไฟหรือกินได้ เออ กูนานได้เนาะ ได้ มาเข้ามา
นะครับแม่มันนะเยอะแยะเลยครับ
นี่คือทีมที่สองนะครับ มือใหม่ทั้งนั้นนะครับ
ทีมนี้ทีมมือใหม่ครับ ได้ครับเล่นกับ ของอันตรายครับต้องรอบคอบ <laughs> ค่อยๆทำ อันนี้มดงามก็มายุ่งเลยครับ โอ้
ปล่อยขึ้นมาคนเดียวนะเดี๋ยวเข้ามา มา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  ไปกวนกับเข้ามาละ ตรงนี้ตรงนี้ กำลังขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติด
ที่นี่นะ ติดตัวโตแล้วอ่ะ
ติดตัวมันอะ มันพับเข้าอะ
เอาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหลังจากที่ เราไปเอามานะครับ นี่รังมันครับอันนี้ก็คือรังมันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายแม่พญาให้ดูนะครับอาจจะไปเห็นนะครับ นะครับ อันนี้คือแม่พญามันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องนะครับ โอ้ เข้าไปซ่อน อยู่ไหนนั่นเนี่ย อ่านี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเรา จะลงเอาไปเลี้ยงที่สวนนะครับ ครับสวัสดีอีกวันหนึ่งครับ อันนี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ ระหว่างที่ เอาต่อมาเลี้ยงนะครับคือ ฝนตกครับฝนตกหนักนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แต่อย่างใดก็ลอง ไปติดตาม จะมีทางช่องนักล่าต่อหลุมนะครับช่องนักล่าต่อหลุมนี้ ก็เป็นทีมงาน ที่ ไปเอาด้วยกันนะครับช่องนั้นนี่จะเป็นช่องที่ เกี่ยวกับการเลี้ยงต่อ โดยเฉพาะนะครับ ลองไปติดตามช่องนักล่าต่อหลุมได้นะครับ วิธีเอาต่อเลี้ยงนะครับ แต่หลังนี้นี่วันนี้ครับ เมื่อคืนฝนตกขนาดครับนี่ครับ วันนี้ผมจะพามาดูครับ หลังจากที่เอาลังกับตัว ต่องานแม่พญามันเอาไปเลี้ยง ไว้นะครับ อ่านี่ครับนี่ครับทีมนักล่าต่อหลุมครับไอ้เสื้อเหลืองนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าหลังจากที่เมื่อคืนเราเอา มาเลี้ยงแล้วนะครับ โอ้ค่อยๆเข้าไปนะครับ ค่อนข้างอันตราย สังเกตว่าต่องานเริ่มออก มาหากินแล้วนะครับ ขนดิน หาอาหารบินเป็นอิสระแล้วนะครับ แค่นี้นี่เราก็สามารถ รู้ได้ว่ามัน มันรอดแล้วครับมัน แปลว่าการเลี้ยงของเรานี่สำเร็จแล้วครับ ถ้าต่องานมันบินออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับไอ้เสื้อเหลืองนะครับ อันนี้ นักล่าต่อหลุมครับนี่ครับ ลองไปติดตามช่องเปิ้ลได้นะครับ วิธี การเลี้ยงต่อนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ